สวัสดีครับทุกคนกลับมากันอีกแล้วกับเกม Untitled Boxing Game แล้ววันนี้เราอยู่กับสไตล์ Counter สไตล์อันเป็นเอกลักษณ์ของมิยาตะอิจิโร่คู่รักคู่แค้นคู่ปรับตลอดกาลของมาคุโนะอุจิอิปโปสไตล์นี้นะจะสู้กับสไตล์อื่นๆของคนอื่นไหวไหมเดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมๆกันดีกว่า เอาละคู่ต่อสู้คนแรกของเรามาแล้ว โหคุณนวมสีเขียวแล้วก็หัวสีทองอย่างนี้ คุณต้องเป็นชาวฝรั่งแน่ๆเลยนี่ สไตล์เคาน์เตอร์ค่อนข้างออกหมัดเร็วนะ ลองดูกันก่อน ฮึบเฮ้ยเราต้องบล็อกไว้บล็อกไว้ นี่แยบแยบแยบแล้วก็สวน เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ฮึบเฮ้ยหมัดสั้นหมัดสั้นโหเป็นสไตล์หมัดยาวมาแล้วมาเปลี่ยนสไตล์ ค่อนข้างจะยังไม่คุ้นยังไม่คุ้นยังไม่คุ้นเฮ้ย ว่าไงเพื่อนเฮ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยโอ้โห ต่อยหลอดแตกเลยเพื่อน สู้ขาใจเฮ้ยนี่มันเรื่องโจโจ้นี่หว่า เฮ้ยหน้านายนี่ คุ้นโจสตาร์ปะเนี่ย เพื่อนโจตาเปล่าหน้าคุ้นมากเลย มาเข้ามาเข้ามาเลยเพื่อน เข้ามาเลยเพื่อนโอ้โหโอ้โหบล็อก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  รอดูก่อนรอดูเขาก่อนเขาโยกเราโยกตามค่อยๆไปใจเย็นๆนั่นแหละสวย ใจเราต้องใจเย็นนะเพราะว่าเรา โอ้โหนั่นไงเข้าขาอีกแล้วเอามาแตกเลยเพื่อนเพื่อนต้องใจเย็นๆกว่านี้นะเพื่อนค่อยๆเลี้ยงไป เฮ้ยไงยกหลบนี่สไตล์เคาน์เตอร์ที่แท้ true นี่ล่วงไปก่อนเลยเพื่อน เอาละลุกขึ้นมาไหนคือโจโจ้ไม่ใช่เหรอ ไหนต้องมีพลังมากกว่านี้สิ เรียก stand ของนายออกมาเลยเพื่อน โอ้โห วัดระยะผิดโอ้โหโดนอีกแล้ว ไม่เป็นไรพยายามบล็อกเอาไว้ตั้งการ์ดให้ดีอย่าให้การ์ดร่วง สไตล์เคาน์เตอร์เล่นไม่ยากหรอก นี่ไงพยายามออกหมัดแย็บบ่อยๆโอ้โหนี่เราต้องพยายามคอยหลบแล้วก็คอยตั้งการ์ดไปด้วย โอ้ยนี่ไงล่ะพอเขาปล่อยหมัดพลาดเราก็สวน แค่นั้น ฮึบนี่ยังไงล่ะ ฮึบนี่หลบโอ้โหนั่นชาร์จท่าไม่ตายใช่ไหมเพื่อน มาเข้ามา นี่ค่อยๆวัดระยะเราต้องทำเขาหัวร้อนนะ แล้วต่อยใครเราต้องทำให้เขาหัวร้อนก่อนแล้วเราจะเล่นง่ายขึ้น แต่อย่าหัวร้อนเองนะอย่าไปตามเกมใครเขานะ เราต้องค่อยๆไปค่อยๆไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ค่อยๆดึงค่อยๆดึงจังหวะไปเรื่อยๆ เฮ้ยเข้ามาเลยเพื่อนหุยโอ้โห ยังไงยังไงยังไงเพื่อนมาฉันเร็วกว่านะเพื่อนอย่างนี้เพื่อน ฮึบ อุ้ยโอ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 ้ย เมื่อกี้พลาดเมื่อกี้พลาดไปทีเดียว พลาดไปทีเดียวเพื่อน ล่วงไปเลยเพื่อนเฮ้ยไม่ล่วงโอ้โหนี่ไงเข้าหน้าเต็มๆดาวสองแล้วนะเพื่อน เพื่อนจะยังไหวหรือเปล่า ลุกขึ้นมาเลยเพื่อน นายยังทำได้ นายแค่มือใหม่ไม่ใช่เหรอ เข้ามาเลยเพื่อนนี่ไงเราจะสอนมวยให้นายเองเพื่อน เฮ้ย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 เอาละเว้ยเขาเริ่มหัวร้อนเขาเริ่มหัวร้อน เขาเริ่มหัวร้อนมาเข้ามาเพื่อน เข้ามาเข้ามาเข้ามาฮึบมุดหลบนี่มุดหลบแล้วก็ โยโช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 มา เฮ้ยถ้านายโยกอย่างนี้ก็ไม่มีวันต่อยกันโดนหรอกเพื่อนอย่างนี้อ่ะนายต้องออกหมัดบ้าง โอ้โหบล็อกไว้เฮ้ยทำให้ตายไม่โดนหรอกเพื่อนไม่ง่ายขนาดนั้น ไงเพื่อนไงเพื่อนโอ้โหไม่ถึงโอ้เสียไม่ตายฟรี กาเลียพาด แขนเราสั้นนะ พอเป็นเคาน์เตอร์แล้วแขนสั้นอย่างนี้แต่ว่าเราสู้ได้ค่อยๆต่อยไป อย่างนี้เราจังหวะเขาพลาดแล้วก็สวนไป มุดแล้วก็ค่อยๆต่อยอย่างนี้อย่างนี้ค่อยๆมุดแล้วก็ต่อยอย่างนี้เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหบล็อกบล็อกไว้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 นี่ ล่วงไปเลยเพื่อนแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ดีขอบใจนายมากเอาละคู่ต่อสู้คนที่สองของเรามาแล้ว สวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมโอ้โหโอ้โหดูท่าค่อนข้างจะตึงมือเลยนะครับเนี่ย ขอต่อยบ้างได้ไหมโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย โหนายรัวมากเลยเพื่อน นายรัวมากเลยเพื่อนขอต่อยบ้างดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมเขาต่อยจนเกาะแตกขนาดนั้นได้วะน่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้ได้สู้ได้สู้ได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเป็นเฮ้ยหมัดต่อยเขาไม่เข้าเลย ดูค่อนข้างตึงนะค่อนข้างตึง ยังไงเขารอจังหวะนี้ ไม่ให้ต่อยหรอกเพื่อน ไม่ให้ต่อยหรอกเพื่อนเข้ามาเข้ามา ตายนี้มีดีแทบต่อยเร็วดังนั้นเราจะต้องกะจังหวะให้ดี แต่จะต้องหลบหลบแล้วก็ปล่อยหมัดให้ดี เราจะสู้ได้ตอนที่เคาน์เตอร์ของเราจะแรงมาก เฮ้ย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  เยี่ยม ไปเลยล่วง ฮึบโอ้ยโอ้ยบล็อกไว้ตั้งการไว้ตั้งการไว้ เยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยเฮ้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพื่อน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพื่อนใจเย็นใจเย็น ฮึบโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหตึงจัดตึงจัดคู่นี้มาเข้ามาเพื่อน เข้ามาเพื่อนเราต้องเล่นคุกวงในซะแล้วอย่างนี้ มาเล่นคุกวงในซะแล้ว คุกวงในไว้ โอ้โหหลบหลบแล้วต่อยต่อยรัวไปช็อตนี้ ต่อยแทบไม่เข้าต่อยแทบไม่เข้า เฮ้ยเฮ้ยไม่ให้ต่อยเหมือนกันเว้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโดนอีกแล้ว ค่อยเป็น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 ค่อยไปเฮ้ยเขาก็ค่อนข้างจะยกผิวนะ เอาวะเอาวะสู้ได้ไหมสู้ได้ไหมเฮ้ย ยังไง ยังไงเขาสไตล์เล่นวงนอกอ่ะเขาไม่เข้าวงในกับเราเลยอ่ะ เอาไงเพื่อน เฮ้ย ไม่เข้าจริงเหรอไม่เข้างั้นเราจะชิดมุมแล้วนะ แต่นายไม่เข้าก็จะชิดมุมแล้วนะ มาดิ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  มาดิโอ้โหโอ้โหโอ้โห บล็อกเราเพื่อนบล็อกเราเพื่อน เข้ามาเข้ามา เข้ามา ฮึบนี่ หมัดหลอกก็ใจเพื่อนนี่ หลอกก็ใจเพื่อน เฮ้ย ฮึบ ฮึบ นั่นแหละดี ฮึบโอ้ยหลบไม่ทันหลบไม่ทันหลบไม่ทัน เอ้ยล่วงก่อนไปเลยมา เยี่ยมมากโอ้โหนายเล่นแบบสไตล์คุกวงนอกนะ เรามาสไตล์คุกวงในดิเรามันชอบแบบหมัดแรกหมัดอะเพื่อน เอาก่อนแล้วเอาเข้ามาเข้ามา เอ้ยอย่าเพิ่งหัวร้อนเพื่อนใจเย็นก่อนใจเย็น ใจเย็นเพื่อนโอ้โหโอ้โหเพื่อนรัวเพื่อนรัว โอ้ยเขาตั้งการ์ดได้ก่อน ไม่ทันไม่ทันปล่อยท่าไม่ตายไม่ทัน เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่เป็นไรบล็อกได้บล็อกได้เว้ยฮึบเฮ้ยหลบทันนะเมื่อกี้น่ะ เฮ้หลบทันนะเว้ยเฮ้ย เกมค่อนข้างที่จะปิงนะฮึบ มาถึงอยู่ช็อตนี้ ค่อยๆเลี้ยงไปค่อยๆเลี้ยงไป ค่อยๆเลี้ยงไปค่อยๆเลี้ยงไป โยกหนึ่งที stamina เราก็เกือบจะหมดแล้วนะ มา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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นดิเพื่อน เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหล่วง ไม่ไหว กาแตกไปเลยทีเดียว แต่เรายังสู้ไหวเรายังเป็นต่อเขาอยู่นิดนึง เราเป็นสไตล์เคาน์เตอร์ที่ไม่ใช่สายตายหมัดหนักเพราะงั้นเราก็จะต้องสู้ด้วยความที่สไตล์หมัดเบาของเรานี่แหละ ฮึบโอ้ยโอ้ยตั้งการ์ดเอาไว้ โอ้ย ฮึบบล็อกไว้บล็อกบล็อก เยี่ยมเยี่ยม ฮึบนี่ไง สวนไปสวนไป เอ้ยหลุดมาแล้วนี่ไงมา ไปเลยคนละหมัดเพื่อนมาเคาน์เตอร์ เรียบร้อย ล้มไปเลยช็อตนี้ เยี่ยมเรากลับขึ้นมาขึ้นนำแล้ว โอ้ ค่อนข้างจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ตึงทีเดียว มามามาลุกขึ้นมาเลยเพื่อน มา เข้ามาเลยเพื่อนเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา มาดิเพื่อนเข้ามาฮึบโอ้ยบล็อกบล็อกบล็อกก่อนบล็อกก่อน ฮึบเราต้องหลบหมัดแดงเขาให้ได้แล้วก็ค่อยเข้าไปสวน หลอกหลอกหลอกเฉยเพื่อน หลอกเฉยเพื่อนต่อยเข้ามาเลย เฮ้ยโอ้โหโอ้โห ฮึบนี่ต้องหาของจริงเพื่อนจังหวะมันอยู่ตรงนี้เอาโยกไป โยกไปโยกไปโยก stamina นายหมดไปเลยเพื่อน เอ้ยหลบเออ โอ้โห ตั้งการแข็งตั้งการแข็ง ตั้งการแข็งมา ตั้งการแข็งนะก็เข้ามา เข้ามาเลยเพื่อน เข้ามาเลยเพื่อนโอ้โหสองหมัดเลยเพื่อน เอ้ยแบ่งๆกันต่อยอย่างนี้อย่างนี้ มาเข้ามา มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเฮ้ยแล้วใครต่อยอยู่บนหัวผมน่ะ มันต้องไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแน่ๆเฮ้ยโอ้โหโอ้โห ดีหมัดเรายาวกว่านิดนึงนิดเดียวมานิดเดียวนิดเดียว มาหมุดเข้ามาเลยเพื่อน เอ้ยโอ้โห ตึงตึงเพราะว่าเขาเล่นวงนอก เขาเป็นสายที่ไม่ค่อยแลกโอ้โหทำไม stamina ไม่หมดสักทีอะเพื่อน โหไม่ได้สวนเลยสวนไม่เข้าเลย สวนไม่เข้าเลยยัดเขาเข้ามุมไว้ก่อน ยัดเขาเข้ามุมไว้เลี้ยงเลี้ยงไว้เลี้ยงเลี้ยงอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยไม่โดนชิดมุมไปเพื่อน อุ้ยโอ้โหหันหลังกลับมาสอกกลับได้ด้วย ฮึบ อุ้ยต่อยไม่ทันต้องคลิกซ้ายต้องคลิกซ้าย โอ้โหทำไม่ตายแล้วไม่ได้ที ฮึบ ฮึบโอ้ยหลบไม่ทันอย่าแล้ว เฮ้ยนี่มันเดมซี่โลดีวะ ไอ้นี่มันลูกศิษย์มาคุโนะอุจิอิปโปหรือเปล่าเนี่ย เออ นี่ฉันจะแพ้ให้กระทั่งลูกศิษย์ของแกเลยเหรอ ไม่ได้แล้ว ฉันยอมแพ้ไม่ได้หรอก มาเลยเพื่อน ไม่ยอมแล้วเว้ย เข้ามาเลย เข้ามา จะถอยไปไหนเพื่อนเข้ามาดิ ฮะ เข้ามา ปล่อยเข้ามา จะถอยไปไหนเพื่อน มา เข้ามา เข้ามาดิ อ้าวเขายอมแพ้ทุกคน มาครับคู่ต่อสู้คนต่อไปของเราคุณ สายรุ้ง สายรุ้งอะไรอยู่ๆก็มาเกเกออะไร ไม่เอานะครับเราไม่เหยียดกันนะครับ อ๋ออ๋อ ต่อยจนเกตหมดเลยเหรอครับค่อยๆนะครับ อย่างนี้นะครับหลบแล้วฮุกอะ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เข้ามา เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย ผมก็ต่อยหลอกล่อไปงั้นแหละครับ มาเข้ามาเลยครับถ้าคุณคุกวงในคุณจะโดนชุดนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างง้างนานนะครับเวลาจะต่อยอ่ะต่อยออกหมัดเร็วๆนะครับ เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามา ฮึบตั้งการไว้เฮ้ยตั้งการไว้ ฮึบอย่างนั้นแหละสวยอย่างนั้นแหละสวยซ้ายขวาซ้ายขวา มา เข้ามาเลยเข้ามาเลย ฮึบฮึบตั้งการไว้ ฮึบอย่างนี้ไงหลบแล้วก็สวน ฮึบอย่างนี้นะครับหลบอย่างนี้นะครับอย่างนี้แล้วก็เข้าเบ้าไปหนึ่งหมัดเลยมาเลยครับคุณสายรุ้ง โอ้ยกหลบด้วยฮึบอย่างนี้นะครับปล่อยมาช้าไปนะครับหมัดที่3นะ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ค่อยๆโยกนะครับเยี่ยมเราได้ดาวแรกมาก่อนแล้ว เอาละรีบๆลุกขึ้นมาได้แล้วคุณชุดนอนสายรุ้ง ขึ้นมาขึ้นมา เยี่ยมคุณขึ้นมาแล้ว เอาละฮึบสไตล์เคาน์เตอร์เราไม่ต้องไปฮึบโยกหลบนี่ ยังไงสไตล์นี้สไตล์อะไรครับต่อยค่อนข้างช้านะ1 2นี่แหละผมรอหลบหมัดนี้แค่นั้นพอ ฮึบ1 2ฮึบ เนี่ยได้เคาน์เตอร์ทุกหมัดแน่นอนถ้าเราสังเกต เฮ้ยทำไมได้ท่าไม้ตายเต็มเร็วจังเลย หรือว่าเขาเป็นสไตล์ พื้นฐานนะ ฮึบอุ้ย หนึ่ง เฮ้ยเขาเริ่มรู้เขาเริ่มรู้เขาเริ่มรู้แก้วเราว่าเราจับจังหวะเขาอยู่ เขาก็เลยแบบต่อยมาแค่หมัดเดียว เฮ้ยตั้งการไว้ตั้งการไว้ เอาไปเลยครับหมัดเคาน์เตอร์สุดทรงพลังของผมรับมันไปให้ดีล่ะ หลับไปซะ ดาวทู เอาละลุกขึ้นมาได้แล้วครับคุณสายรุ้งอ้าว คุณจะนอนสายรุ้งยอมแพ้เราเฉยเลย มาครับมา รอบนี้เราต่อยกับน้อง FC คนหนึ่ง มา โอ้โห น้องมาดักโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหรัวยับเลยโอ้โหโอ้ยน้องอย่าโหดกับพี่เยอะ พี่เล่นยังไม่เก่งเลยครับ โอ้ยใจเย็น ใจเย็นสงสารพี่หน่อย โอ้หลบเราต้องใจเย็นเราต้องใจเย็นเราต้องใจเย็น ค่อยๆโยกหลบไป ค่อยๆตอดอึ๊บ อย่างง้างนานนะน้องนี่เฮ้ยโอ้โหเกือบโดนแล้วนั่นไง สวนไม่หนึ่งที มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเฮ้ยหลบโยกแล้วสวนโอ้โห ลืมอีกแล้ว ค่อยๆยับไปฮึบนี่ยับซ้ายยับซ้ายเท่านั้นเคาน์เตอร์เราจะยับเร็วนะ เฮ้ยโอ้โห ฮึบยับไปนี่ถ้าเล่นหมัดเคาน์เตอร์เราเน้นยับนะโยกหลบแล้วยับเลยอย่างนี้ครับโอเคไหม โอเค ฮึบโอ้ยโอ้โหโดนสวนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งการไหมตั้งการไว้ฮึบเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยลืมตั้งการ อ้า เอาเลยครับเฮ้ยยกหลบหนึ่งทีอ้าอ้า เฮ้ยโอ้โหโดนหลายหมัดเหมือนกันนะเนี่ย จะเมาหมัดแล้วครับ เฮ้ยโยกหลบเขาจะปล่อยสองหมัดตลอดเราต้องโยกสองทีทั้งนั้น โอเคพยายามเลี้ยง stamina ไว้อย่าให้ stamina แตกนะพยายามดูเกจ stamina ไว้ นี่เขาต่อยสองทีเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเขาจะต่อยหมัดแดงสองทีฮึบโอ้ยโอ้ยนี่โอ้ โหออกเร็วออกหมัดเร็วจัดออกหมัดเร็วจัด เอาหนึ่งทีขอหนึ่งทีโอ้แตกแตกโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โยกโยกคืนโยกคืนโอ้ซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวานี่สไตล์คุณนะเฮ้ยอิปโปปะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหมันหนักมันสไตล์มันหนักชิดไว้ประชิดตัวโอ้ย โอ้ยโอ้ยเราเป็นสไตล์ประชิดตัวเราเล่นคุกวงในเท่านั้น เราเป็นสไตล์คุกวงนอกโอ้โห ยากฮะยากฮะโอ้โหโดนอีกแล้ว ค่อยๆเลี้ยงหมัดไป ค่อยๆเลี้ยงหมัดไป โอ้โหสไตล์เคาน์เตอร์นี่สู้คนยากนะเอาจริงเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อเฮ้ยไม่ใช่อิปโปนี่นะ เฮ้ย ยัง ฉันยังแพ้ตรงนี้ไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะเราเป็นต่ออยู่นี่วะแล้วทำไมเราล้มก่อนล่ะฮะ หมัดเคาน์เตอร์นี่จะค่อนข้างเบาฮึบบล็อกไว้บล็อกไว้บล็อกไว้ เฮ้ เราค่อยๆเลี้ยงหมัดโอ้โห เราโดนหมัดเขาทีก็แบบเจ็บหนักเลยนะโอ้โหโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวจริง ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง ไม่ไหวจริงสไตล์เคาน์เตอร์นี่ค่อนข้างจะตึงมืออยู่นะ น่าจะต้องหัดอีกเยอะเลยอะ หัดอีกเยอะเลยโอ้โห หลบไม่ดีจังหวะแรกเราหลบไม่ดี โอ้โห ไม่อยากใช้ท่าไม้ตายตรงนี้นะ แบบนี้ค่อนข้างจะเปลืองโอ้โหโดนอีกแล้ว นี่เอาหน้าเขาไปรับหมัดตลอดเลยเนี่ยโอ้โห พี่ขอหมัดคืนหมัดหนึ่งนะ อ้าว ล่วงไปก่อนแล้ว มากลับมาเสนอที่ 1-1 แต่ว่าเรายังตามอยู่เลือดเราเกือบครึ่งหลอดแล้ว น่าจะสู้ไหวอยู่ละ เดี๋ยวเราต้องพยายามดึงเกมดึงจังหวะกลับมาก่อน ต้องค่อยๆดึงจังหวะกลับมาก่อน เราต้องสร้างระยะก่อนถ้าอย่างนั้น จะเล่นคุกวงในไม่ได้แล้วงั้นเราต้องเล่นตามสไตล์ของเรา ดึงจังหวะให้เขาเข้ามาเอง เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยอุ้ยอุ้ยพลาดไปคุกวงในอีกแล้ว ใจเย็นใจเย็นพอเข้ามาแล้วก็ค่อยๆแย็บดูจังหวะที่เขาง้างหมัดแดง เข้ามาปุ๊บจังหวะแรกเขาจะต้องสไลด์แล้วเขาจะต้องง้างหมัดเข้ามา ฮึบยังไงเห็นไหมมองทันไหมนี่อย่างนี้เลย จึ๊บแล้วก็นี่ค่อยๆแย็บไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ค่อยๆง้างไปก็หลบจังหวะแรกโอ้ยบล็อกก่อน ถ้าจังหวะพลาดไปแล้วก็เป็นของเรา ต่อยคืนได้ต่อยคืนได้นิดๆหน่อยๆอุ้ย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 ยับไม่โดนยับไม่โดนเมื่อกี้พลาด เมื่อกี้พลาดเมื่อกี้พลาดยับเฮ้ยเฮ้ยเราต้องดึงจังหวะกลับมาก่อน ดึงจังหวะกลับมาก่อน เฮ้ยเฮ้ยดึงจังหวะกลับมาก่อนดึงจังหวะกลับมาก่อน เราอย่าเพิ่งไปตามเกมเราต้องค่อยๆเลี้ยงจังหวะกลับมาก่อน โอเคเยี่ยมโอเคเยี่ยมเราดึงจังหวะกลับมาได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยอย่าเราตั้งการไว้กดการไว้แข็งๆไว้ เฮ้ย อย่าปล่อยจังหวะหลุดอย่าปล่อยจังหวะหลุด โอ้โหโอ้โหโอ้โหได้อยู่สู้ได้อยู่ สองจังหวะสองจังหวะมา เข้ามาอุ้ย ยังไงจังหวะแรกเฮ้ยโอ้โหตั้งการตั้งการการแข็งเหรอโอ้โห ก็แข็งจริงอะต่อยไม่โดนเลย ฮือ กัดหนักเฮ้ยโอ้โห โดนเราสวนเฮ้ยเราโดนสวน งงมากอ๋อโอ้โหโดนอีกแล้วเข้าได้อีกแล้วโอ้โห หมัดเดียวอีกหมัดเดียวจะแตกแล้วเราอะ สวนกลับไปก่อน ค่อยเลี้ยงไปค่อยๆเลี้ยงไปจังหวะยังไม่ได้จังหวะยังไม่ได้ ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยง ค่อยเลี้ยงไปค่อยๆเลี้ยงไปค่อยๆเลี้ยงไปทีละนิดทีละนิด ยับไปยับไป จังหวะไม่ได้ก็ยับไปก่อน ฮึบ นั่นแหละเลี้ยงระยะไว้แล้วก็ค่อยๆต่อยไปฮึบเกาะแตกแล้วก็ใส่หมัดหนักเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนสวน ค่อยๆเลี้ยงไปแล้วก็สวนหมัดใหญ่ไปหนึ่งที มา เข้ามาเลยครับฮึบโอ้โหโดนแล้วนั่นไง แล้วเฮ้ยเราพลาด ฮึบค่อยๆเลี้ยงไปนั่นแหละสองหมัดปุ๊บเราเข้าได้เลย โอเคเราต้องดูสไตล์ของคู่ต่อสู้เป็นหลักนะเวลา เราสู้ด้วยเพราะเราเป็นแค่สายเคาน์เตอร์หมัดเราจะค่อนข้างเบา ฮึบฮึบโอ้ยนั่นไงเข้าแก้มเต็มๆโอ้โหตั้งการ์ดไว้เวลาตั้งการ์ดไว้จะป้องกันท่าไม้ตายได้ด้วยนะทุกคน ขอหมัดหนึ่งครับเยี่ยม ตอนนี้เราเป็นต่อแล้วเขาล้มไปแล้ว2เราล้มแค่1ละถ้าหลังงั้นเราจะต้องดึงเกมเอาไว้ เราต้องพยายามเลี้ยงเกมไว้เวลาเราเป็นต่อเราอย่าพยายามไปบุกเยอะเพราะฝั่งตรงข้ามจะต้องบุกเข้ามาทำแต้มคืนอย่างแน่นอน ฮึบ ฮึบโอ้โหโอ้โหดู stamina เขาไว้ด้วย จังหวะที่เราตั้งการ์ดแล้วก็ดู stamina เขาไว้ฮึบโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห แตกขอสวนเลยนะครับ มา ขอหมัดเคาน์เตอร์สวยๆสักหนึ่งหมัดนะครับเปียง ว้าว โอเคเราได้เลือดของเขามาครึ่งหลอดเฮ้ยเขายังล้มค้างอยู่จังหวะนี้รีบสวนลงไปเลย ฮึบโยกหลบได้สวยแล้วก็สวนไปอีกหนึ่งหมัดโอเค เขายังปล่อยแค่หมัดเดียว1 2แล้วก็เข้าได้เลย โอเคเขาทำได้สวย มาเลยครับ1เอ้ยปล่อยหมัดเดียวถ้าปล่อยหมัดเดียวอย่างนี้เราไม่ต้องเข้าไปสู้เยอะ อย่างนี้อุ้ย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  เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ ฮึบเรามัน King of Counter นะครับ เราต้องฮึบโยกแล้วก็ค่อยๆลัวไปลัวแล้วก็ออกลัวแล้วก็ออกเราไม่ต้องเข้าลึกเพราะเราไม่ใช่สายลุย อย่างนี้เราค่อยๆเล่นไปแล้วหลบ ค่อยๆดูไป โอ้ โอ้โอ้โหโดนเข้าเต็มๆไงฮึบ สไตล์คุกวงในอย่างนี้เราจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะว่าตัวเราอะต่อยรัวมากไม่ได้ ใส่เคาน์เตอร์จะต่อยเย็บๆแล้วก็ออกมา ตั้งใหม่ตั้งใหม่แล้วก็เข้าไปใหม่อย่างนี้ นี่ต่อยก่อแตกแล้วก็โอเค เป็นเกมที่ดีมากเลยครับเย้ เอาละคนนี้จะเป็นคู่ต่อสู้สุดโหดประจำวันของเราแล้วเพราะว่าเขาใช้สไตล์ฮอก เราอาจจะสู้เขาไม่ไหวเลยก็ได้ เราแค่สไตล์เคาน์เตอร์ธรรมดา มาดูกันว่าสไตล์ฟ้าโอ้โหโอ้โหนั่นไงล่ะโอ้โหดูแต่ละหมัดของเขาโคตรจะหนักเลย แต่ว่าต้องค่อยๆค่อยๆเล่นไปตามเกมของเรา เราไม่ต้องไปตามเขา เราเป็นสไตล์เคาน์เตอร์เราก็ต้องเล่นสไตล์เคาน์เตอร์ฮึบ ผมเป็นสไตล์เคาน์เตอร์นะครับใจเย็นกับผมหน่อย ผมไม่ใช่สไตล์แผงแบบพี่นะครับ โอ้เราต้องจับจังหวะเขาก่อน อันดับแรกก็ต้องดูระยะหมัดเขาด้วย ระยะฮอกเนี่ยค่อนข้างทำการไกลอยู่นะ ฮึบโอ้ยโอ้ยนั่นไงโดนชุดโดนชุด สู้ได้อยู่ สู้ได้อยู่สไตล์ฮอกเราก็สู้ได้อยู่แต่สไตล์ฮอกเขามีปีกด้วย สไตล์ฮอกหรือสไตล์เยียว ก็โหด ได้อย่างนี้แหละโอ้โหเฮ้ยโอ้โหไม่ทันหลบไม่ทัน หลบหมัดแดงไม่ทัน เฮ้ยต่อยไม่ถึงระยะทำการเราไม่ถึง แย่แล้ว ฮึบโอ้ย โอ้ยเราต้องค่อยๆยับยับยับเลี้ยงไปยับเลี้ยงเฮ้ยแย่แล้วฮึบตั้งการไว้ ฮึบนี่ออกหมัดเร็วกว่านิดนึงมา แยบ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  ล่วงไปซะ โอเค เห็นไหมเป็นสไตล์สุดโหดอย่างฮอกหรือเยี่ยวเราก็ยังสู้ไหว เอาละเรามีโอกาสชนะค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะ มาดูกันว่าเราจะชนะได้หรือเปล่าตามที่เราคิดหรือเปล่า ค่อยๆเลี้ยงฮุกไปเราไม่ต้องรีบเฮ้ยโอ้โห ค่อยๆเลี้ยงฮุกไป ค่อยๆเลี้ยงฮุกไปหลอกเขาเฮ้ย หลอกไม่สำเร็จเอาใหม่มาผมจะตั้งใจเล่นละผมไม่เล่นตลกละ มาเข้ามาดิครับเข้ามาดิครับผมไม่เข้าหรอกครับ อันนี้ไงครับ ถ้าเข้ามาแบบไม่ตั้งการก็โดนนะครับ โดนนะครับอย่างนี้ไงครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยังไงครับ โอ้โหโอ้โห เอาละหมัดเขาหนักกว่า โอ้โห เคาน์เตอร์ไม่โดน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บล็อกไว้ก่อนฮึบแล้วก็ยับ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  ฮึบยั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 บพอ เลี้ยงจังหวะแล้วก็มา ฮึบ ยับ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 ฮุกไปหนึ่งทีเอาเกตมาใหม่ยับยับยับมา ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นยับเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ไงยังไงเอี้ยวตัวเอี้ยวตัวได้เท่าไหร่ เอี้ยวได้เท่าไหร่ก็มาเลย มา ยังสู้ไหวที่ยังสู้ไหว ลุกขึ้นมาเลยเพื่อน มา ฮึบสไตล์ฮกสุดโหดเหรอ ฮะเฮ้ยตั้งการไว้ ตั้งการแล้วแยบคืน ฮึบแยบคืน เนี่ย แยบคืน ฮึบแยบคืน เอ้ยมันตั้งการทันฮึบตั้งการไว้ตั้งการไว้ ค่อยๆเลี้ยงจังหวะ เฮ้ยค่อยๆเลี้ยงจังหวะนี่ไง เอาละดาวสอง มา มาเลยครับมาเลยครับลุกขึ้นมา ผมรู้ว่าคุณยังไม่ยอมแพ้หรอกลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาโอ้โหเออฮือ มาฮึบมาเฮ้ย เฮ้ย ยับยับยับ นี่ สไตล์สีฟ้าก็สู้สไตล์สีทองได้เห็นไหม เราต้องแค่ต้องใจเย็นๆเข้าใจไหมทุกคนฮึบใจเย็นๆใจเย็นๆอย่างงี้ เอ้ยได้หมัดเคาน์เตอร์แล้วมา เลยเอาไปเลยนี่ ล้มไปซะ เยี่ยม สวยงามมากเพื่อน
และถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับเราด้วยเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วนะทุกคนสวัสดีนะครับ